สวัสดีพี่น้อง บงกช แชนแนล มาเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับต้มไข่พี่น้อง ต้มไข่ยางมะตูม แซ่บๆ แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวสวย ข้าวแลง ข้าวงาย มากิน หาข้าวมากินพร้อมยายบงกชพี่น้อง กินข้าวกับแจ่วนี่ล่ะ ลวกผัก ผักก็มีกระเทียมป่าพี่น้อง เหลือหน่อยๆ เอามาแต่โดนแล้วล่ะ ห่อไว้อย่างดีพี่น้อง มะเขือเหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง ต้มไข่เป็ดเด้อนี่พี่น้อง ยางมะตูม ยางมะตอยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยากแฮง ไข่ ผักลวกพี่น้อง ผักกาดขาว คิดอยากนอนบ่หลับพี่น้อง มะเขือเหลืออยู่สี่หน่วยสุดท้ายพี่น้อง เหี่ยวเหี่ยว โอ้ย <laughs> เป็นไห้นะ ยายบงกชก็ได้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆ หิวแฮง โอ้ย <laughs> เฮ็ดเป็นตาหน่ายเนาะ สิละคันหิวมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่